Food the Fast เมนูดีนาทีเดียวกับเมนูซีฟู้ดระดับเหลาหอยเชลล์ผัดซอสเสฉวนหอยเชลล์ลงลวกให้พอสุก ลวกน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง ลวกครั้งที่สองเนี่ยเพื่อให้เนื้อเขากระชับ ผัดเครื่องเสฉวนกันต่อเลยกระเทียมสับ หอมแดงพริกชี้ฟ้าต้นหอมใส่เนื้อหอยเชลล์ลงไป ปรุงรสด้วย LeekumKee chili garlic sauce เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนผมน้ำมันหอยซอสหอยสินน้ำมันหมาล่าน้ำตาลทรายน้ำซุปครับ น้ำมันงานะครับผม เหล้าจีนใส่ข้างๆนะครับแป้งมันเพื่อให้มีความเข้มข้นเม็ดสน ผัดต่อไปจนสีสวยแล้วหอม เสิร์ฟ ต้นหอมโรยหน้าเพื่อความสวยงามนี่คือกับแกล้มสไตล์แต้จิ๋วอร่อยจนหยุดไม่อยู่